กรรมพันธุ์ของอาจารย์เนี่ยท่านอายุไม่ถึง70ก็ไปหมดแล้วครับ แต่อาจารย์มาโผล่ตอนที่อายุ67แล้วเพิ่งมาโผล่ว่าอ๋อเลือดข้นทำร้ายเราเหมือนกัน ก็คืออาจารย์อ่อนแรงไปนิดหน่อยด้านขวาทั้งเท้าและมือ เลือดข้นจะมาทำร้ายร่างกายมนุษย์สองที่ก็คือที่สมอง กับที่หัวใจ ถ้าไปที่สมองก็เป็น ต้นฐานของอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย เพราะเท้าไม่มีแรงมือไม่มีแรงไปเลย แล้วอีกทีหนึ่งก็ไปที่หัวใจก็เป็นหัวใจวายเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นบ้านไหนเกิดจากโรคนี้พับ ลูกเต้าหรือทายาทจะต้องระวังตัว อายุ40กว่าเสียชีวิตได้เลย ถ้าอยู่ไกลโรงพยาบาล ก็ทำให้เราแข็งแรงครับแล้วก็จะ ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกอาจารย์ขับรถมาด้วยเหรอโรคนี้เขาต้องนอนแหมะมาแล้วนะอาจารย์ปรากฏอาจารย์ไปถึงก็จอดรถแล้วก็บอกเดี๋ยวอาจารย์ให้ลูกมาขับรถกลับบ้านนะ หมอจะเอารถมารับบอกไม่ต้องเดี๋ยวอาจารย์ลงจากรถเองก็เข้าไปแอดมิดอยู่4วันเจาะเลือด2ชั่วโมงครั้งก็ให้เห็นว่าในช่วงปี57 31มีนาที่อาจารย์เริ่มสโตรกนะครับ จนวันนี้อาจารย์ก็ไม่เคยให้ใครช่วยเหลืออะไร เราก็เดินเหินเพราะก็ออกกำลังกายโดยเฉพาะเขาบอกให้มีกายภาพเยอะๆอาจารย์ก็ทำตามเขาแล้วครับแต่แบดมินตันนี่หนักกว่าเขาอีก ก็บอกอาจารย์เล่นแบดหนักนะครับ หนักนะคะบอกว่าเอาไม่หนักอ่ะเพราะอาจารย์เล่นมาทั้งชีวิต ก็เลยบอกว่าคนที่เดินตามอาจารย์เนี่ยถือว่าก็มีส่วนจะได้อายุยืนตลอดไป นะครับเพราะว่าไม่มีโรคอย่างอื่นเข้ามาแทรกซ้อนเลยถ้าเรา มีโภชนาการที่ถูกต้อง นะครับไม่ทานพวกมัน พวกอะไรที่เป็นจังฟู้ดไม่เอาหมด ก็แบดมินตันนี่ความจริงก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอาจารย์นะครับเป็นกีฬาที่สร้างกล้ามเนื้อให้มนุษย์จริงๆแล้วการเหวี่ยงแขนสะบัดข้อมือตีลมก็เป็นการสร้างเม็ดเลือดแดงด้วย เพราะฉะนั้นคนเล่นแบดไม่มีภูมิแพ้เลย และโดยเฉพาะ เลือดฝาดขึ้นหน้าตาเนี่ยเป็นเรื่องปกติของนักแบด นักแบดไม่มีหน้าซีดสักคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เม็ดเลือดแดงเยอะเม็ดเลือดขาวก็ตามมาเกล็ดเลือดก็ตามมา เพราะฉะนั้นก็แข็งแรงจริงๆครับแบดมินตันถ้าเล่นถูกวิธีจ้องไม่บาดเจ็บแน่นอน ก็ประมาณสัก 700-800 คนนะ พอสอนไปตั้งประเทศรู้สึกครบทุกจังหวัดแล้วมั้งครับก็มีตั้งแต่เด็กๆแล้วครับก็จากไม่เป็นอย่างเริ่ม4 ขวบ5 ขวบก็เริ่มมาเรียนตามพี่บ้าง แล้วบางคนมาเรียนเพื่อจะเอาเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปก็สมความคิดเขาเพราะทุกคนก็เดินตามอาจารย์ได้เป็นทีมชาติไป อาจารย์เขียนไว้เองครับ เขียนเป็นหลักสูตรไว้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย เพราะการกีฬานี่บอกว่าหลักสูตรไม่เห็นมีขายเลยในโลกนี้เลยโชคดีไม่ต้องซื้อไลเซนส์มา กีฬาอื่นที่การกีฬาต้องทำเช่นบาสเกตบอล เช่นกอล์ฟ เช่นเทนนิสต้องไปซื้อหลักสูตรเข้ามาจากต่างประเทศ ต้องเสียเงินค่าหลักสูตรค่าลิขสิทธิ์ไลเซนส์อย่างเดียวก็แพงละ พอดีอาจารย์เขียนหลักสูตรสอนแบดมินตันตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงไว้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทย การมีหลักสูตรเนี่ยก็ทำให้เหมือนเรียนหนังสือแล้วครับ การจะสอนก็ต้องให้รู้จักว่าแบดมินตันมี หัวข้ออะไรบ้าง เช่นเรื่อง การตีลูก9ลักษณะมีเสิร์ฟหยอดงัดแยบ รับลูกตบสวนดาด ตบตัดหยอดเซฟนี่คือ9ลักษณะ การวิ่ง footwork การสไลด์เท้าเป็นจังหวะ begin rumba ก็เป็น footwork อันหนึ่ง ซึ่งวิ่งแล้วไม่เจ็บเลยและไม่ล้มเลย นะครับก็ถือว่ามีวิชาครบหมดครบถ้วนทุกอย่างแล้ว อาจารย์ก็อยากจะถ่ายทอดหรือแบ่งปันให้ชาวต่างจังหวัดเนี่ยเอาหลักสูตรไปทำกันบ้าง ก็ความสุขก็ถือว่าเราพอเห็นนึกถึงลูกศิษย์คนไหนถ้าเขายังแข็งแรงอยู่เนี่ยเราก็ดีใจครับถ้าใครมาเรียนแบดมินตันกับอาจารย์เนี่ยไม่เป็นโค้ชก็เป็นผู้ตัดสินได้ ไม่เป็นผู้ตัดสินก็อาจจะไป สอนคนสูงอายุด้วยกัน ให้ถูกวิธีเสีย มันก็ไม่บาดเจ็บด้วย แล้วก็ได้บุญมากจริงๆแล้วบอกโค้ชทุกวันนี้ว่าถ้าใครมาเรียนโค้ชกับอาจารย์ก็เอาบุญไปด้วยนะ เพราะถือว่าได้ไปทำบุญกับมนุษย์อีกชุดหนึ่งละ